สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะ ราคากลางอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ก็มีการทรงตัวนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ราคา แปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์เหมือนกันค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้นะคะ แปดสิบเจ็ดบาทสิบสามสตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ลดลงนะคะ ลดลง สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ เก้าสิบบาทสามสิบสามสตางค์ต่อกิโลกรัม ก็ได้มีการปรับลดลง หนึ่งบาทสี่สิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลางวันนี้ ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็มีการปรับลดลงนะคะ ยี่สิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมจากเมื่อวานนี้ค่ะ ยางทั้งสี่ชนิดวันนี้นะคะ มียางหนึ่งชนิดที่ราคายังทรงตัวอีกสามชนิดนะคะ ปรับลดลงทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ไม่มีราคากลางยางขึ้นนะคะ ลดลงทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ